สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การอำนวยการของนายสาโรจน์ พึงประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการปปช นางสาวชฎารัตน์ อนันคออน รองเลขาธิการคณะกรรมการปปชภาคหนึ่ง นายสุขสันต์ประสาระเอ ผู้อำนวยการสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษ นายธวัชชัยสุขสิริผล ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการ มอบหมายให้นักสืบสวนคดีทุจริตปปชส่วนกลาง ร่วมกับนักสืบสวนคดีทุจริตสำนักงานปปชภาคหนึ่ง ลงพื้นที่ติดตามจับกุม พันตำรวจเอก ผู้ถูกกล่าวหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ลง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใด ในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สืบเนื่องจากประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่พันตำรวจเอกดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสภ.ลาดหลุมแก้วได้มีการออกคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดและต่อมาตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีได้มีการอนุมัติเบิกเบี้ยเลี้ยงให้กับสภ.ลาดหลุมแก้วเป็นเงิน สองแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท และได้สั่งการให้นำเงินสดจำนวนดังกล่าวมามอบให้ตนเพื่อที่ตนจะดำเนินการจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองแต่จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เพียง สองหมื่นห้าร้อย บาท และเก็บเงิน สองแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาท ไว้เป็นของตนเอง ซึ่งเป็นลักษณะการเบียดบังเงินไว้เป็นของตนโดยทุจริต โดยพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ร่วมดำเนินการสืบสวนจนทราบว่าผู้ถูกกล่าวหารายดังกล่าวหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจึงลงพื้นที่และเฝ้าติดตามจนพบตัวผู้ถูกกล่าวหาตามหมายจับและดำเนินการจับกุมโดยผู้ถูกกล่าวหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงจึงได้แจ้งว่าจะต้องถูกจับพร้อมกับแจ้งสิทธิ์ของผู้ถูกจับให้ทราบจากนั้นควบคุมตัวไปทำการบันทึกการจับกุมณสำนักงานปปช.และดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ควบคุมตัวส่งผู้ว่าคดีเพื่อฟ้องคดีต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งต่อไป